โอเค นะเดินไปเลย ช้าๆนะเดินไปพร้อมกันนะช้าแล้วก็ไปตรงที่ที่มึงยืนกันเมื่อกี้
เท่เกินเท่เกิน
เชดโด
<laughs> ครูบาทำเหี้ยอะไรก็ไม่รู้เนี่ย <laughs> แล้วดูแม่งยืนกันเลย เอออะไรสวย
รถไฟ E I E I O
เดินเข้าไปดิ
ขยับไปดิขยับไปดิ ไอ้ติ้งขยับไปดิ
แฟชั่นแม่งแต่ละคนไม่อย่างแต่ละคนไม่อย่างหน่วงเลย
ถือ ถือกล้องนึงอย่างถือ เอ็ม สิบหก
เดินไปดิเดินไปดิเดินเข้าไปนู่นน่ะ
ถืออยู่จับมุมกล้องอยู่
นิมนต์เลยหลวงพี่นิมนต์เลยครับ
รู้เลยเอาหลวงพี่มันนิมนต์อีก โอเค
มีเสียงถ่ายรูปด้วยเหรอ
เหี้ยไปหย่าแล้วแต่งใหม่ดีกว่าแค่หกแสนเอง
จริงพี่อย่าเลยพี่อย่าเลยผมรอผมยังไม่ได้เข้างานพี่เลย
เดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอเดี๋ยวเดี๋ยวรอดูหลวงพี่เขาจะพูดยังไง
ไม่ พี่ต้องแบบว่าแต่งแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้น
จริงพี่งานต่อไปคงคงเป็นงานศพพี่แดงคิงอ่ะ
เฮ้ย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 
ตัวพี่ตัวตัว
ขอจองเป็นเจ้าภาพ
ไม่
คืนหนึ่งครับ
ไม่ใช่งานศพพี่แดงคิงงานศพมึงไงเลน
วะ
โอ้ยฮะ
เฮ้ยเฮ้ย
เออ
ผ่ายแล้ว
พนมมือ
นี่มีพนมมือด้วย
จบแล้วครับทำบุญตักบาตรเช้า
คุณจรคุณฟูจินะครับคุณพบกันได้ไงคุณเจอกันได้ไง
เจอกันที่โรงพยาบาลครับ
คุณฟูจิเจอที่โรงพยาบาลแล้วเราประทับใจอะไรกันนะ ทำไมถึงเราได้มาคบกันนะ
ก็ผมก็ คุยไปเรื่อยๆนะแบบไม่ได้นั่นอ่ะคือพี่ผมแนะนำมา ผมก็เลยลองมาคุยดู
แล้วคุณฟูจิประทับใจอะไรเขาอะทำไมถึงคบกับเขาอะ
เขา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 น่ารักดีครับ
อืม แล้วก็คือเราเราเราจะไม่พูดอะไรต่อแล้วแค่นี้ใช่ไหม
ครับครับ
<laughs> โคตรรั่ว
หนูกำลังหลุดกระทะ
จูบเลยจูบเลย
เออเหี้ย
เลยจูบเลย จูบเลย
เอาอย่างแล้วคุณฟูจิจะรับคุณจรเป็นสามีไหมครับ
รับครับรับ
แล้วคุณจรจะรับคุณฟูจิเป็นภรรยาไหมครับ
รับครับ
โอเค ขอให้มีความสุข ทั้งสองฝ่ายนะครับ หนักนิดเบาหน่อยก็ อย่าไปยอมกันนะครับ ใส่ได้ใส่เลย แล้วก็คุณจรผมมีอย่างหนึ่งจะบอก ถ้าถ้าผู้หญิงไม่ดีนะครับ เชื่อผมว่าใส่เลย ผู้หญิงคนใหม่ยังมีนะครับ ส่วนคุณฟูจิครับ ผู้ชายคนใหม่มีเยอะแยะนะครับอย่าไปเอามัน
เฮ้ยทำไมบาทหลวงพูดแปลกๆเนี่ย
ก็ขอให้คบกันนานๆนะครับ
เฮียเหมือนอยาก
รักกันนาน
ผมอยากเห็นบาทหลวงตาหลวงพี่ครับ
ๆแต่งเลยครับ
ขาดเพลงครับขาดเพลง
เย่
ยินดีด้วยน้องชาย
เย่
กูไม่รู้จะทำยังไงไอ้ที่แม่ง
รักกันนานๆนะคะ ลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมืองค่ะ
อ้า
จุดพลุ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 
อีปัง
อันนี้มันหัวปีจากไอ้สำนักไหนเนี่ย
ของแรง
โอเคครับ
แรงพูดแรงเต้นอ่ะ
แล้วแล้วแล้วเพื่อนๆจะมีใครอวยพรอะไรให้ ให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวไหมครับ
ไม่น่ามีนะครับ ผมเห็นข้างๆผมควักอาวุธกันเต็มเลยครับ
ไม่มีใครอยากจะอวยพรเลยเหรอ
เต็มเลยครับ
รักกันดีๆอย่าตีใส่กันนะครับ
อะไรยอมได้ก็อย่าไปยอมกันนะครับ เอาแล้ว
จอน
คุณฟูจิอย่าไปกลัวผัวนะครับ ใส่เดี่ยวได้เลยนะคะ
แล้วก็โอเคครับ ผมขอขอขอถ่ายรูปภาพหน่อยครับ เก็บบรรยากาศหน่อยครับ
เอ้ยซิกไนดีดีซิกไนซิกไนดี
ขอให้รักกันดีตีกันตาย
เมื่อกี้ลั่นนี้อ่ะ
โดนอะไร อาร์ พี จี เหรอ
<laughs> ลั่นลั่นนี้อ่ะมือถือโดนแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ อือหือเก็บบรรยากาศ โอเค
พุท แอล พี
ขอขอเชิญทุกทุกทุกคนร่วมถ่ายรูปกับเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ เอาซิกเราเอาให้แก๊งซิกนายเขาถ่ายก่อนเลยก็ได้ครับ
เหรอครับพี่พี่ครับท่าบักครับยังเห็นเด้าอยู่เลยเนาะ
ฝ่ายเจ้าสาวกำหมัดทำไมครับ
ดึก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 
โอ้ยเหี้ยแล้วเจ้าสาวมันไม่มีมันไม่มีเพื่อนเลยวะ
นี่ แอล พี ฝ่ายเจ้าสาว ฝ่ายเจ้าฝ่ายเจ้าสาวเนี่ย แอล พี นี่ไง
ไม้ก็เป็นเซตเป็นเซตปลา
โอเค
เฮ้ยใจเย็น
ขอบคุณมากครับ
ฝ่ายเจ้าสาว
เอาแล้วให้รอรอรอฝ่ายฝ่ายเจ้าสาวถ่ายรูปไหมครับ
อ่าเข้าไปหน่อยเข้าไปหน่อยฝ่ายเจ้าสาวเข้าไปหน่อย
ถ่ายเป็นเซตเซตไปครับ จะได้ไม่วุ่นวาย
โอ้ยเด็กน้อยโอ้
เอาเอาปั๊บ
เอ้ยแล้วพวกมึงไม่ยืนฝ่ายฝ่ายเจ้าบ่าวหน่อยวะแบบยืนด้วยกันอ่ะ แบบสองฝั่งอ่ะเออ
เดี๋ยวดิ
เราออกเรา
ไม่ใช่มึงอ่ะมึงอ่ะหมดคิวแล้วแดงเล็กนู่นอ่ะข้างรางอ่ะข้าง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 อ่ะ
มันแดงกลางไอ้เหี้ยกูแดงเล็ก
เออแดงกลางแดงเล็กเคียก็ไม่รู้
แดงเล็กเคียก็ไม่รู้เรียกมั่วปะเนี่ย
เฮ้ยกูโบะโบะโอเคครับ ขอเชิญคนอื่นๆที่อยากร่วมถ่ายกับเจ้าบ่าวครับ เจ้าสาว ไม่มีแล้วเหรอครับเนี่ย
เฮ้ยพี่จงมาไหมพี่จง
แล้วก็ไม่ได้ลง อี เอ็น วี ด้วยเดี๋ยวนี้ไอ้เหี้ยเพิ่งเพิ่งลบ อี เอ็น วี ออก
อย่ามามามา
โอเค ขอ โอเค โหเหี้ยหลังลายด้วย
แป๊บนึงแป๊บนึง
มึงก็ยืนให้มันเสมอกันหน่อยเออ
นี่ผมหัวเรือครับ
ฝั่งนู้น ฝั่งนู้นคนน้อยขยับให้หน่อยครับ
โอ้โห
หัวเรือนำทัพครับ
ฟูจิขยับไปดิล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
ไปไป
อะไรปลายังไม่ทันถ่ายเลยมึงปลาปลาแล้ว ขยับขยับเข้าไปหน่อยครับ คุณผู้หญิง
วินนี่ขยับมาเออ
เออเออสองแชะ โอเค
เปิด
ขอบคุณครับ
เปิดแฟลชไหมครับ
เปิดไม่ไม่ต้องเปิดไม่ต้องเปิดครับกล้องผมพอดีว่าซื้อมาแพงอ่ะ
เอาเอารูปได้ที่ไหนครับเอารูปได้ที่
เดี๋ยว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 ผมส่งให้ในดิสก็ได้ในดิสในเนี่ย ของธรรมดาไอ้
กล้องกล้องอันนี้โฟกัสหน้า หน้า
ลงในห้องลง
เออแต่ประเด็นอะ ประเด็นอะคือกูเพิ่งลบ อี เอ็น วี กูเพิ่งลง อี เอ็น วี ตัวของเมทีไปแล้วกูลบไปกูลืมไอ้เหี้ย ไม่มี อี เอ็น วี ถ่ายสดเลย
โอ้ ไม่ไหวไม่ไหว
โอ้ยเหี้ยสดก็สวยอ่ะ
ถ่ายรูป
รักกันนานๆนะคะ ลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมืองจุ๊บจุ๊บค่ะทวด
โอ้โห ใครเขาเป็นใครใครเขาเป็นทวดไอเด็กคนนี้วะเนี่ย ไม่เอามันไปสักทีวะ
หนูเอง เจ้าสาวนี่แหละ
อยากกินเหล้า
เอารอแป๊บนึงนะครับ
แอลกอฮอล์แจกแล้วครับงานครับ
เออไม่มีไม่มีอาหารไม่มีแอลกอฮอล์แจกเหรอ
เข้าภาษาครับเข้าภาษา เข้าภาษา
ทำไมทวดกับทวดไม่จุ๊บกัน ต้องจุ๊บก่อน มันถึงจะเป็นวิธีใช่
เออ ตั้งแต่เริ่มงานมายังไม่เห็นแลกลิ้นกันเลยอะ
อ่ะไหนผมขอเสียงแบบจ้วบมั่วอะไรอย่างเงี้ยสักสักสักทีครับ
ใช่ใช่แบบจุ๊บมั่วทีหลังยังเอ้ยทีหลังยังทำได้เลยอ่ะจุ๊บจุ๊บหน่อย
เฮ้ยไม่จุ๊บกูจุ๊บนะ
เออใจเย็นใจเย็นของเจ้าบ่าวของเจ้าบ่าวใจเย็น จะไม่เห็นได้ยินเสียงเลยว่ะ อะไรเมื่อกี้ไม่ได้จุ๊บเออไม่เห็นได้ยินเสียงเลย
เยี่ยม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 
เสียงเบาเกินอ่ะ
จุ๊บมาก
โอ้
แล้วผู้หญิงไม่มีจุ๊บกลับเลย ดึงหนีปะเนี่ย
เจ้าสาวจุ๊บรู้สึกฝั่งสายแลน
เป็นประธานใจเย็นครับ
ได้ยินเสียงไหมมั่ว